สุทธิกะอัปปณิหิตะ สี่ร้อยสามสิบหก ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดอัปปนิหิตะ ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล โยคาวจรบุคคลสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดอัปปนิหิตะ ละถึง อันเป็นวิบาก เพราะกุศลฌานเป็นโลกุตระ อันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั้นแล อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดอัปปนิหิตะ ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล โยคาวจรบุคคลสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดอนิมิตตะ ละถึง อันเป็นวิบาก เพราะกุศลฌานเป็นโลกุตระอันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั้นแล อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยสามสิบแปด ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดอัปปนิหิตะ ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล โยคาวจรบุคคลสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดสุญญตะ ละถึง อันเป็นวิบาก เพราะกุศลฌานเป็นโลกุตระอันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั้นแล อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยสามสิบเก้า ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น บรรลุทุติยฌาน ละถึง บรรลุตติยฌาน ละถึง บรรลุจตุตถฌาน ละถึง บรรลุปฐมฌาน ละถึง บรรลุปัญจมฌาน ชนิดอัปปนิหิตะ ละถึงอยู่ในสมัยใดดังนี้เป็นกุศล ละถึง ชนิดอัปปนิหิตะดังนี้เป็นวิบาก ละถึง ชนิดอัปปนิหิตะดังนี้เป็นกุศล ละถึง ชนิดอนิมิตตะดังนี้เป็นวิบาก ละถึง ชนิดอัปปนิหิตะดังนี้เป็นกุศล ละถึง ชนิดสุญญตะดังนี้เป็นวิบาก ผัสสะละถึงอวิเขปะมีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต สุทธิกะอัปปนิหิตะจบ